ไม่ค่ะ เสียง มาปิงมาปังแฟมิลี่
Mapring Maprang Family
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์ Bonanza Exotic Park นะครับ
ครับนะเราก็ไปกันเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปดูสัตว์กันครับ
เราไปให้อาหารมาเชดแรงกันนะคะ
ม้าแคระเชตแลนด์นะครับ
มาเชดแรง
ให้ได้ไหม
แม่นี้กีบิงตึกเรา
เอา หล่นเลย มีมด เอามดออกด้วย งับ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 
โอ้มีอีกตัวหนึ่งค่ะน้อง
ม้าแคระเชตแลนด์ครับ น่าจะ
ก็
<laughs> โอเค เคี้ยวดังกรุบๆ ให้แครอทหนึ่งชิ้น ตัดผมหน้ามาซะด้วย
นี่ไงผมน้ำมันหรือมาฟัง
ม้าแคระเชตแลนด์นะครับ
โอ๊ยตก
จับดีๆดิ งอบงอบงอบ ชอบเสียงเคี้ยวจริง
เดี๋ยวเราไปดูมะแคะแคะกันนะคะ
ม้าแคะ อ่าตัวนี้อ่ะ จระเข้เผือกนะครับ จระเข้เผือก ความยาว สามถึงสี่ เมตร จระเข้บอกผมไม่กินแครอทนะครับ จระเข้เผือกครับผม อันนี้กวาง กวางดาว
โอ้ย
กวางดาว ให้อาหารอย่างอ่อนโยนนะคะ กวางขี้ตกใจ ขี้ตกใจไหมเนี่ย โอ้ขอขอกินแครอทหน่อย ขอแครอทหน่อยได้ไหม
มาเป็นมาป้อนกวางไงเนี่ย
ดันเข้าไปอีกสิปาง เห็นจมูกไหมบี้หมดแล้วน่ะ ดันเข้าไปลึกๆ
น้องเป็นสับปกไปง่ายแน่
กวางดาวอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี ตั้งท้องนานประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนครับ กินหญ้าสดหญ้าแห้ง เปลือกไม้และผลไม้ กวางดาวญี่ปุ่น มาต่อกันที่หมูนะครับ หมูอะไร หมูแคะ บางให้อาหารอะไรอะ
โอ้แค่
หมูเหรอ
มันแย่งกันน่ะ
กรุณาอย่าให้อาหารนอกเหนืออาหารที่สวนสัตว์กำหนด พูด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 
แต่ตัวที่ชอบที่สุดก็คือม้าที่หนูไปอ้อนแล้วก็
ขอจับหน่อย อาหารอาหารอาหาร อุ้ย
กัดมันเลย
ลิงอุรังอุตังครับ ไปดูนกกันปิงไปดูนก
อันนี้ปลา
มา เดินไปดูนกกันเร็ว ระวังหกล้มนะ อันนี้ นกโทโค่ทูแคน
อันนี้นกอะไรจริงไม่เคยรู้จัก
Channel Bill Toucan ครับ นกแก้วอิเล็กตัส
พ่อแม่พ่อแม่ไปถามเขาสิว่า แม่ถามเขาสิว่า
ลองดูนะดูเขาแทะเห็นไหมเขาแทะปุ๊บเขากินแต่เนื้อข้างใน งำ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 
จงส่งอาหารในมือของเจ้ามา
ลองดู
ให้อาหารนกนะครับ มะปรางให้อาหารนก
ป้าปิง อ้าวป้าปิงเอาซองนั้นมาให้อาหารนกสิ มันเป็นอาหารนก เอาทีละซองทีละซอง
นี่ไงเขาลงมา
รู้แล้ว
ปางทำอะไรคะ
ให้อาหารนกค่ะ
อือหือ
น่ารัก ตรงนี้ไม่มี ความเค้ก ตรงนี้ก็ไม่มี โอ้ดีๆก่อนรอก่อน มันแทะเปลือกอยู่
มันทำอะไรนะ
มันแทะเปลือก
อ๋อ แทะเปลือก มะปรางแทะเป็นไหม
ไม่เป็น
นกร้องไง
เบิร์ดเบิร์ด ป้ามาจะเต้น
อืม
มีอีก
ใช่ ลิงกระรอกครับ
มันมีน้ำมันน่ารัก
ไปตรงนี้เขาอย่าอย่าอย่าให้อาหาร เดี๋ยวลิงติดเชื้อ
เชื้ออะไรเหรอ
เชื้อโรคจากคนไง
เชื้อซอมบี้
นี่เหรอ
ไม่มีหรอก เขาบอกห้ามให้อาหารสัตว์
เดี๋ยวติดเชื้ออะไรอะคะ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาติดเชื้ออะไร
ติดเชื้อจากเราไง บางทีเราไม่สบายอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาติดเชื้อ เจ๊กเจ๊ก สุนัขจิ้งจอกขนาดเล็กครับ มีน้ำหนักเฉลี่ยเพียง หนึ่งจุดเจ็ดห้า กิโลกรัมสำหรับตัวผู้ และ หนึ่งจุดสองห้า กิโลกรัมสำหรับตัวเมีย สุนัขจิ้งจอก อีกัวน่า เดกูจัดเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีต้นกำเนิดจาก ตอนเหนือและตอนกลางของประเทศชิลีครับ มีขนาดความยาว ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงสี่ร้อย กรัมครับ ที่นี่ก็มีเต่าด้วยนะครับ โอ้ สิงโตขาวครับ ใกล้ชิดไหมฮะ ที่นี่ สิงโตขาวครับ Lion White White Lion ตั้งท้องนานประมาณ หนึ่งร้อย วันครับ อาหารสัตว์อื่นๆเกือบทุกประเภทรวมถึงสัตว์ขนาดใหญ่เช่นช้างหรือยีราฟ
นี่สิงโตเลยพี่
สิงโตขาว อายุเฉลี่ย สิบถึงสิบสี่ ปีครับผม สิงโตขาวไม่ใช่สิงโตเผือก แต่เป็นภาวะสีด่างที่อุ้งเท้า ดวงตาและริมฝีปากยังคงมีเม็ดสีอยู่
ไปค่ะ ไปเข้ากรงนกกันค่ะ นี่นะคะกรงนก แล้วหนูก็มีอาหารที่เหลือ แล้วหนูก็จะเอาไปให้นก แม่ตามไปมันเนี่ยนกดูแม่
เรามาดู meerkat meerkat เป็นสัตว์กินเนื้อ meerkat กรุณาอย่าให้ผักและผลไม้ พิงขึ้นมาหน่อยเร็ว ชุบนี่แรคคูนเผือกนะครับ แรคคูนอายุ สิบถึงสิบห้า ปีครับ แรคคูนกับทานุกิไม่ใช่ตัวเดียวกัน แต่ทานุกิเป็นแรคคูนพันธุ์เอเชียที่พบได้ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น เม่นเป็นเม่นขนาดใหญ่หูและหางสั้น ขนตามลำตัวสีดำหรือสีน้ำตาลเข้มเกือบดำ มีขนแข็งแหลมและยาวมากบนหลังและสะโพก ขนแผงคอยาวประมาณ สามถึงหก เซนติเมตร มีฟันหน้าที่ใหญ่และยาวและแข็งแรงมาก จริงๆมันก็เหมือนหนูนะ ดูฟันหน้า ฟันคู่เหมือนกระต่ายเลยนี่ ฟันเหมือนกระต่ายเลยดูเลย
เออบิงดูดิ เม่น
แม่น
อย่าไปแย่มันนะปิง มันกัดนิ้วขาดนะ
บิงดูเม่นสิครับ
แม่น
เม่นอะไรเนี่ย เม่นสีอะไร
สีขาว
มีแต่สีขาวไม่ใช่สีขาว นกกระตั้วกาล่าครับ หรือนกกระตั้วสีเทาชมพู
ไม่มีอาหารแล้ว <laughs> หมดแล้ว
กระตั้วกาล่าหรือนกกระตั้วสีชมพูเทา เป็นหนึ่งในนกที่มีจำนวนแพร่หลายมากที่สุด และสามารถพบได้ในเกือบทุกที่ในออสเตรเลียครับ
อาหารหมดแล้ว
กาล่านั้นมีความยาวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร หรือ สิบสี่ นิ้ว และมีน้ำหนัก สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยห้าสิบ กรัม นกกระตั้วหงอนเหลืองใหญ่ครับ ปิงระวังมดนะข้างล่างอ่ะที่พื้นอ่ะ นกกระตั้วหงอนเหลืองใหญ่ มีความยาวของลำตัวประมาณห้าสิบเซนครับ สามารถจำแนกเพศได้ นกตัวผู้จะมีสีน้ำตาลแดงเข้มรอบดวงตา จะเห็นได้ชัดเจนกว่าตัวเมียครับ
ดูนกกระจอกเทศกันค่ะ
ระวังอย่าไปเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะปาง เขายื่นคอออกมาได้นะ ดูดู นกอีมูครับ เป็นสัตว์ประเภทนกที่บินไม่ได้และมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากนกกระจอกเทศ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศออสเตรเลีย นกอีมูหากินเป็นฝูง โดยแต่ละฝูงจะมีตัวผู้หนึ่งตัวคอยควบคุมตัวเมียทั้งหมด ม้าลายครับ อยู่ตัวเดียวเหงาไหมเนี่ย
มันก็ตอบว่าเออตอบ
อ่าลองโชว์หน่อย โชว์หน่อย อ่ะ
ก็ฟังพูดฮัลโหล ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
อ่ะ
ก็ตอบแล้ว ฮัลโหล
นกแก้วเมซอนนะครับ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ยีราฟ
ตรงนี้เดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปหน่อย
อ๋อโอเค
ว่าโอ้โห
<laughs> ฮัลโหล
ไม่ค่ะ ยินเสียง
พามาบ่อยไหมคะ
แม่หนูหมดแล้วแม่ แม่หนูหมดแล้วเอาไป
ยีราฟครับ นกกระจอกเทศนะครับ
ติงจับจับ ว่า
<laughs> อะไรเด็กๆให้หน่อย ฟบ
แบบนี้ไม่เป็นไร
เขากินไวไหม
ไว
อ่ะปิงยื่นให้เลย
ลองเองสิลองเองสิ
ค่อยๆ
หมด กินป้อนธรรมดาได้เลย ด้านหลังหนูเรียกว่ายีราฟนะคะ มาแล้วมาจับมือพี่ไหม
ทางเดินในสวนสัตว์โบนันซ่านะครับ
กายกรรมเหรอ ใช่ไหมอาจารย์นะเหมือนกายกรรมเหรอ เอากายกรรมอาจารย์ กายกรรมที่วันนี้เป็นเหมือนว่า มันสวยเหรอ
ร่มรื่นมากครับ ไม่ร้อนเลย อันนี้ แกะภูเขาใช่แกะภูเขาไหม
ใช่
ปิงรู้ได้ไงว่าเป็นแกะภูเขา
เอาก็ไปเห็นมันตูบนภูเขา
ไหนไหนตรงไหนบนภูเขา
นั่น นั่นไง
อ๋อ นั่นเขาเรียกว่าบนภูเขาใช่ไหม
แต่หนูคิดว่าบนหิน
อืม
ย่าย่าย่า
กำลังกินหญ้านะครับ ฟังเสียงครับ เอ้าหล่น ปิงหักให้ดีกว่า อืม มันเดินเบียดกันนะ
เต่าใบไม้
เต่าชูคาต้าหรือเต่าเดือยแอฟริกัน จะเป็นเต่าบกที่มีความใหญ่เป็นอันดับสามของโลก รองจากเต่ายักษ์กาลาปากอส และเต่าอัลดาบรา
เฮ้ยไม่ต้องตัวอะไรอะหางใช้หางยาวมากเลย
ชะนีโมฮอค ไม่ใช่ อันนี้อะไรอ่ะ ลิงแมงกาเบ ลีเมอร์ขาวดำ
ระวังนี่ดีมากนี่
เออเหนื่อยแล้ว
ลีเมอร์หางแหวนเป็นสัตว์ในตระกูลลิงครับ แต่มีใบหน้ายาวคล้ายกับหมาจิ้งจอก ดวงตากลมโต ขนเป็นสีเทาอมน้ำตาลครับ น้ำหนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัม
ตอนนี้เขาหิวอะไรเนี่ย
โอ้มา
อัลปาก้า
ในกระโตกินเร็วขึ้นจังเลยนะเนี่ย
วอลลาบีเป็นสัตว์สายพันธุ์แมโครพอด และเป็นสัตว์พื้นเมืองขนาดเล็กหรือขนาดกลางในประเทศออสเตรเลียและนิวกินี วอลลาบีมีทั้งหมด สิบเอ็ด สายพันธุ์ครับ เป็นไงครับ วันนี้ปิงมาที่ไหนเนี่ย
เป็นไงครับ วันนี้ปีใหม่ที่ไหน
ไม่ใช่ พ่อถามปิง เป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุก
วันนี้ปิงมาดูอะไรมั่ง
ดูตีตา ดูม้าตาย
อือหือ อือหือ
แล้วก็ตัวอะไรต่อ
อัลปาก้า
อาปาก้า ดูแกะกันครับ
ไปนำเลยปิงนำเลย
แล้วคนเขากลับบ้านหมดแล้วนะคน
ยื่นจับไปปลายนะเอาเร็วยื่นเลย อุ้ย
มันตก
เดี๋ยวพ่อเก็บให้ เยี่ยม เร็วเร็ว
เอาฟัง
มากันเป็นฝูงเลย แกะเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง กินอาหารประเภทพืชและหญ้าเป็นหลัก มีขนหนาฟูครับ ออกลูกเป็นตัวแล้วเลี้ยงลูกด้วยนม ลูกแกะครับ อ่า
ตัวตัว
แกะฉี่
ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย วิวีวีวี
อุ้ย